สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการคนกวนข่าวข่าวกวนคนแสบพามันเจ็บๆคันๆทุกเรื่องราวทั้งคนทั้งข่าวมาติดตามกันที่ผู้จัดกวนนะครับ ทางรายการคนกวนข่าวข่าวกวนคนนะครับวันนี้นะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะได้สัมภาษณ์ดาราสาวทรงโตนะครับเธอตัดสินใจลั่นประตูวิวาห์กับเสี่ยใหญ่ แห่งค่ายดีแท็นะครับประธานกรรมการ เธอวันนี้จะมาเปิดอกเปิดกระดุมให้กับท่านผู้ชมนะครับรู้เบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับพบกับเธอเลยนะครับ สวัสดีครับคุณตั๊ก
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับทางรายการวันนี้ที่จะได้สัมภาษณ์ดาราสาวนะครับตัดสินใจนะครับสละโสดวันนี้นะครับทำให้
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
หนุ่มๆนะครับพากันอกหักกันทั่วประเทศเลยนะครับคุณตั๊กครับ แล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจครั้งนี้ในการที่จะสละโสดเข้าประตูวิวาห์กับเสี่ยใหญ่ครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นนางเอกในจอภาพยนตร์มานานแล้วไงคะ ก็อยากจะเป็นนางเอกตัวจริงกับเขาบ้างค่ะ
ช่วงนี้งานหนังงานละครนี้ยังล้นมืออยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้หยุดรับแล้วค่ะ เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวค่ะ
ครับทราบข่าวว่าไปตะเวนทำบุญใช่ไหมครับช่วงนี้ครับ
ใช่ค่ะ ก็
อธิษฐานอะไรบ้างครับ
อธิษฐานนะคะ ก็อยากจะได้ลูกค่ะ ให้ลูกเราสุขภาพแข็งแรง
นะครับ แล้วก็ถ้าผู้ชายก็หล่อๆเหมือนพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่ก็ต้องสวยทรงโตเหมือนแม่ค่ะ
ก็อย่าลืมนะมัวแต่ไปอธิษฐานอยากจะได้ลูกแต่ระวังนะครับตรงนั้นมันแฟบลงแล้วเดี๋ยวจะ แย่นะครับ
ไม่แซ่บหรอกค่ะ กลัวมันจะย้อย
น้องตั๊กครับ
ค่ะ
ปกติแล้วจะเข้าประตูวิวาห์เนี่ยเขาต้องลดหุ่นเพื่อที่จะให้หุ่น
ค่ะ
slender จะใส่ชุดเจ้าสาวจะได้สวยงามแต่ทำไมวันนี้ดูน้องตั๊กอวบอันและน้ำหนักเพิ่มขึ้นตั้งเยอะตั้งแยะ
อ๋อ เสี่ยบุญชัยเขาบอกว่าต้องเพิ่มน้ำหนักให้เยอะ เพราะว่าเราต้องได้สินสอดทองมั่นตามน้ำหนักค่ะ
ทำไมล่ะครับ อ๋อครับท่านผู้ชมครับ
จะได้เยอะๆไงคะ
เอาสวัสดีครับเฮียบุญชัยครับมายังไงครับเนี่ยมายังไง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีครับ ก็เลยถือโอกาสนำเพชรโคตรเพชรนะครับ
ครับ ครับทานโทษครับโคตรเพชรเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่เพชรเนี่ยหนักเท่าไหร่ครับก้อนเบลเลอร์ขนาดนี้ครับ
ครับก็ 76,000 ล้านกะรัตครับ
น้องตั๊กยินดีที่จะรับไหมครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
ก็ในเมื่อ
ครับ จะแต่งงาน
ก็อยากจะให้เข้ากับคุณทักษิณเขาที่เขาร่ำรวยนะครับ
อ๋อ เฮียบุญชัยจะถือโอกาสเฉลิมฉลองล่วงหน้าไปเลยเหรอครับวันนี้ครับ
ครับก็ในฐานะที่กับผมก็แต่งงานมาเป็นครั้งที่5แล้วก็ทำให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับงานนี้
เอาให้สนุกสนานไปเลยครับ
เอาเลย
โอ้แม่ดอกลั่นทมรู้ไหมตาคมเม็ดหนึ่งกลมกลมเคยจับอมจับเล่น จับเช้า จับเย็นพี่เคยจับเล่นพี่เคยจับอม นมเอ้ยนมเคยอมเคยเล่นนมเอ้ยนมเคยอมเคยเล่นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแม่เบาแม่นั่นหนอเพิ่นนั่นฟุ่มฟักแม่นั่นควักนมออกให้อมแม่นั่นจมนมออกมาป้อนย่ำลูกอ่อนแม่หูลูกหิวเป็นตะคิวย่ำนมแม่หาวเต้าเอาเต้าทั้งดูดทั้งดึงเต้าเอาเต้าทั้งดูดทั้งดึงเอ็นข้อพึ่งจองดึงนมเต่าอมย่ำเศร้าย่ำบายย่ำแรงแม่บ่แพงให้เศร้าให้คันบางแขวยันแม่ห้องเสียงหลงยังบ่ปงแม่ยังให้ดูดปูดจะปูดจะปูดจะปูดปูดจะปูดจะปูดจะปูดทั้งปากดูดมือเล่นหัวนมบางก็อมนอนเล่นเสือเสือ
มีพวกแกเขาบอกว่าแย่ไม่มีกำลัง เรื่องจะเตะปี๊บดัง คงต้องผิดหวัง แน่ๆ คงจะไม่จริง เห็นเขาเดินวิ่งไม่อ่อนแอ